สวัสดีค่ะ เค เค กาญจนา เจ็ดแปดเก้า Channel ยินดีต้อนรับเพื่อนๆนะคะ วันนี้พาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวสวนนะคะ สวนด้านหลังที่อยู่นะคะ ภายในห้าง Porto de Phuket ค่ะ แต่ว่าเป็น สวนเป็นป่านะคะที่อยู่ด้านหลังห้าง ดูแล้วนะคะน่า เดินเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจนะคะมากๆ เพราะว่านอกจาก แต่ว่าเขาไม่ให้เข้าไปนะคะ จะเป็นป่าแต่ว่าก็จะ มีลักษณะนะคะด้านหลังของห้าง Porto de Phuket นะคะ ก็จะมีนะคะต้นโมกนะคะเพื่อนๆที่เคเคนะคะพาเพื่อนๆนะคะมาเที่ยวนะคะณบริเวณจุดนี้ก็คือพาเพื่อนๆนะคะมารับชม ต้นโมกนะคะเพื่อนๆต้นโมกนี้มีประโยชน์นะคะมากๆนอกจากว่าจะ ปลูกไว้แล้วก็ ทำเป็นรั้วนะคะปลูกไว้แล้วทำเป็นรั้ว ป้องกันนะคะ สัตว์เข้ามาในบ้านของเรานะคะก็ ยังให้กลิ่นหอมนะคะ ให้ความรู้สึกดีๆนะคะแก่มนุษย์เนื่องจากว่าต้นโมกนะคะเวลา ถึงฤดูนะคะหนึ่งปีเขาจะมีดอกนะคะให้เรา นะคะรับชมนะคะ ปีละหนึ่งครั้งนะคะเพื่อนๆในห้าง Porto de Phuket นี้เขาก็ ปลูกต้นโมกเอาไว้นะคะเนื่องจากเขามีนโยบายนะคะ ทางห้างมีนโยบายที่ ชอบความเป็นธรรมชาตินะคะให้กับ คือมีนโยบายรักษา สิ่งแวดล้อมนะคะง่ายๆ ให้ให้กับนักท่องเที่ยวนะคะ เพื่อนๆคงจะสังเกตดูนะคะว่าภายในห้าง Porto de Phuket นะคะจะมีนะคะต้นไม้นะคะต้นไม้ใหญ่นะคะเยอะแยะมากมายเนื่องจาก เจตนารมณ์ของผู้ใหญ่นะคะบริษัทในกลุ่มนะคะ Central Group นะคะเขาต้องการ เพราะว่าเป้าหมายของห้าง Central de Phuket เนี่ยค่ะ เขาต้องการรักษานะคะธรรมชาติ ทุกอย่างนะคะไม่ว่าจะเป็น activity นะคะนิทรรศการหรือกิจกรรมที่เขาจัดให้ลูกค้านะคะจะเน้นหนักไปในทาง ธรรมชาตินะคะการ เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมนะคะรักษาธรรมชาติแล้วก็ มีดอกไม้นะคะเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ตอนนี้นะคะเคเคก็พาเพื่อนๆนะคะเดิน ชมนะคะ ต้นโมกนะคะซึ่ง เป็นแถวนะคะยาวเหยียดเลย โดนโดนเอ่อเขาเรียกว่ายุงกัดนะคะยุงเยอะแถวนี้โดนมดแดงกัดด้วยนะเพื่อนๆโอ้โห นะคะ เราก็มาเดินกินลมชมวิวกันนะคะเพื่อนๆกินลม ชม ทิวแถวของ ต้นโมก ซึ่ง บริเวณนะคะแห่งนี้ก็จะเป็นบริเวณ หลังห้างนะคะเนื่องจากว่าเคเค ได้มาเดินออกกำลังกายนะคะยืดเส้นยืดสายนะคะบริเวณนี้นะคะก็อยากจะถ่ายรูปนะคะ มาฝากเพื่อนๆนะคะคือต้นโมกนะคะประโยชน์ของต้นโมกมีมากมายหลายหลายประการนะคะหนึ่ง ให้ให้ความหอมนะคะดอก เ, เวลาออกดอกจะมีกลิ่นหอมแล้วก็ ต้นโมกเป็นต้นไม้ที่ สามารถปลูกนะคะเป็น เป็นรั้วนะคะสามารถปลูกเป็นรั้ว ได้นะคะและก็ ให้ความสวยงามนะคะความร่มรื่นแก่แก่บ้านของคุณด้วยนะคะเพื่อนๆตอนนี้นะคะ ดอกโมกนะคะตอนนี้ใกล้จะ คือใกล้จะบานแล้วนะคะเพื่อนใกล้จะบานแล้วเพื่อนๆเดี๋ยว มาถ่ายให้เพื่อนๆดูอย่างใกล้ชิดเลยนะคะ ต้นโมกจะเป็นไม้ไทยนะคะที่มีลำต้นนะคะสูงจากพื้นประมาณสองเมตรนะคะเพื่อนๆนะคะเราก็ลองมารับชมนะคะ สูงประมาณสองเมตรแต่ ต้นโมกนะคะที่นี่เขาจะแต่งนะคะตัดแต่งกิ่งนะคะ ความสูงให้เท่ากันนะคะหมดเลยนะคะเพื่อนๆเห็นไหมเรามาดูต้นนี้นะคะจะมีดอกนะคะออกบ้างแล้วนะคะเพื่อนๆ จะมีดอกออกบ้างแล้วนะคะสวยงามที่บ้านของ เค เค ก็จะนะคะปลูกต้นโมกเอาไว้นะคะเป็นแถวแบบนี้เหมือนกันแต่ว่าไม่สวยขนาดนี้นะคะเพื่อนๆที่นี่สวยที่สุดเลยนะคะ ต้นโมกมีประโยชน์นะคะหลายอย่าง เพราะว่าเป็นไม้ไทย ไม้ประดับนะคะอีกแบบหนึ่ง เป็นไม้ประดับนะคะเป็นที่นิยมนะคะในการนำมาจัดสวนนะคะในโรงแรมห้าดาวนะคะหรือว่าห้าง ห้างใหญ่ๆอย่างเช่นนะคะ ห้าง Central de Porto de Phuket นะคะเป็นห้างใน กลุ่มนะคะ Central Group นะคะเพื่อนๆต้นนี้ก็มีดอกเหมือนกันนะคะเพื่อนๆมีมีกลิ่นหอมนะคะมากๆนะกลิ่นของเขาจะหอมมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ กลิ่นต้นโมกนะคะ ต้นโมก เป็นไม้ไทยนะคะเป็นไม้ไทยที่ได้รับความนิยมนะคะเพราะว่าสมัยโบราณเป็นที่นิยมนะเป็นไม้ ไม้ประดับนะคะเป็นไม้ประดับแล้วก็เขาจะมีดอกนะคะเล็กๆนะคะเพื่อนๆออกมาให้ได้ รับชมนะคะแล้วก็มีกลิ่นหอมเคเคเป็นคนที่ชอบนะคะไม้ไทยนะคะมากๆเพื่อนๆตอนนี้ก็จะมีดอกนะคะดอกของเขาน่ารักนะคะเพื่อนๆดอกน่ารักมากๆเลยนะคะดอก ดอกต้นโมกจะน่ารักนะคะ สวยงามนะคะมากๆ ต้นโมกปกตินะคะ เวลาเขาขายในท้องตลาดก็ ต้นขนาดนี้ก็ต้นประมาณนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะเพื่อนๆต้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทแต่วันนี้นะคะฝนไม่ตกนะคะ ใบของต้นโมกนะคะไม่ค่อยออกนะคะแล้วก็ดอกไม่ค่อยออกด้วยนะคะเพื่อนๆ ก็ จะนะปกติเวลาฝน ฝนตกนะคะเวลาฝนตก ฤดูฝนนะคะก็ ใบของเขาก็จะมียุงกัดด้วยนะคะเพื่อนๆแถวนี้ยุงเยอะ นะคะเวลา เอ่อเวลาหน้าฝนนะคะเพื่อนๆใบเออแถวนี้ก็จะมีนะคะใบของต้นโมกนะคะออกเยอะแยะมากมายเลยนะคะช่วงนี้ เวลาฝนตกนะคะเยอะๆนะคะเพื่อนๆใบของเขาก็จะแตกนะคะกิ่งก้านสาขาไวมากเลยนะคะเพื่อนๆนะคะต้นโมก แล้วก็ดอกเวลาออกนี่ก็จะหอมมากๆพี่เคเคก็นะคะเป็นคนที่นิยมนะคะ ปลูกต้นโมกนะคะ ไว้นะ ดูเล่นนะคะ ที่บ้านก็จะมีนะคะต้นโมกเยอะแยะเดี๋ยวเราลองเข้าไปด้านในเพื่อนๆมีต้นโมกเยอะแยะเลย เขาปลูกเอาไว้นะปลูกเอาไว้ เคเคจะพาเพื่อนๆนะคะเข้าไปเดินนิดหนึ่ง นะคะแถวนี้จริงๆเขาสร้างเอาไว้เพื่อ นะคะเป็นที่จอดรถนะคะเพื่อนๆเป็น parking lot นะคะเพื่อนๆแถวนี้จะเป็น parking lot เรามาชมนะคะ ต้นโมกนะคะต่อ นะคะเพื่อนๆนี่คือต้นโมกที่ทางห้างเขาทางห้าง Porto de Phuket นะคะ ได้ตกแต่งไว้นะคะได้ปลูกเอาไว้เยอะแยะมากมายเลยนะคะเพื่อนๆเราสามารถเดินชมนะคะ ได้อย่างทั่วๆเลยนะคะเพื่อนๆแต่ว่าเคเคนะคะก็พาเพื่อนๆมารับชมได้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวเคเคก็จะใส่นะคะประวัติของต้นโมกนะคะ ว่าเป็นที่นิยมนะคะมีความเป็นมาอย่างไรนะคะในประเทศไทย นะคะขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชม เคเคต้องขอตัวจบคลิปลงเพียงเท่านี้นะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ